สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ลำปางนะครับ เราก็ เฮ้ย นี่เราก็จะมาตรงนี้ครับ พระธาตุประจำปีฉลูนะครับ มาก็ โอ้โห เฮ้ย รถอะไรเนี่ย รถม้า เฮ้ย โคตรเท่อะ โอ้โห ม้ามันถีบขาไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่อะ เฮ้ย ทำไมเขาต้องเอา ทำไมต้องเอาไอ้นั่นปิดตาม้าไว้วะ แปลก เฮ้ย โอ้ โคตรเท่อะ นี่คันข้างหลังก็มีนะ นครลำปาง เฮ้ย อ๋อ นี่มันออกเป็นคิวนะ ใช้แบบล้อยาง ไม่รู้ว่าเขาใช้ยางแบบไหน มีแหนบด้วยอะ เออ ขนาดปิดหน้ามันยังจำได้อีก อ้าว เอาแล้วมันไม่ไปไหนเหรอ ดูอะ ไม่ต้องผูกไม่ต้องอะไรเลย เฮ้ย โอ้โห นี่เดี๋ยวเราจะลองนั่งเที่ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองสอบถามดูนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้กันนะ เฮ้ย โคตรเท่อะ นี่ครับ เราจะไป อันนี้ขับยากไหมครับ บังคับยากไหม
ไม่ยากค่ะ ถ้าเราเป็นแล้วไม่ยาก
อ๋อ อันนี้อยู่กี่ปีแล้วครับ แบบนี้ บังคับมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ ขับได้ก็
อ๋อ มันวิ่งเองของมันนี้เลยเหรอครับ อ๋อ นี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับเฮ้ย รถม้าโคตรเท่อะ โคตรเท่อะพี่น้อง ที่นี่ก็จะเป็นนี่ครับ พระธาตุ
วัดพระธาตุลำปางหลวง
วัด พระธาตุลำปางหลวงนะครับวันนี้ก็เราก็ได้มาขี่รถเรียกอะไรรถม้าเนาะ
อ่า
ถ้าที่นี่เขาเรียกรถม้าใช่ไหมครับ
อ่า
นี่ก็ พี่เขาจะพา
เข้าหมู่บ้าน
เข้าหมู่บ้านรอบหมู่บ้าน เอ้าเราแค่เคาะแค่นี้เขารู้เลยเหรอครับ
ค่ะ
เขาไม่ตื่นรถไม่ตื่นอะไรครับ
ก็ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็เป็นบางครั้งค่ะ เห็นอะไรที่เขาไม่เคยเห็นอ่ะ ทุกทีมาทุกวันไม่มีวันนี้มีก็จะตกใจ
อ๋อ
ไป
ถ้าเราดึงซ้ายเขาก็จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เหมือนเราขับรถ
อ๋อเหมือนเราขับรถ มันก็จะประมาณแบบ ไม่เหมือนกันกับเลี้ยงช้างนะครับ มันต่างกันเลยนะเลี้ยงม้ากับเลี้ยงช้างเนี่ย เฮ้ย โอ้โหรอบหมู่บ้านครับ ที่โคตรเท่อันนี้ก็เที่ยว บรรยากาศ รอบหมู่บ้านอันนี้อะไรบ่อน้ำเลี้ยง
บ่อน้ำที่เก้าของในหลวงที่เขาไปทำพิธีในวัง
อ๋อ
ที่ตักน้ำพรมหัวอธิษฐานได้
อ๋อเราต้องลงตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะต้องลงค่ะ
นี่ครับ
เท้า
กรุณาถอดรองเท้านี่
อ่า
ครับเราจะไปต่อครับ จับได้ไหมครับนี่
จับได้
เขาดื้อไหมครับ
ตัวนี้ จับได้ไม่ดื้อ
ถีบบ่เอา แล้วทำไมต้องเอาไอ้ตัวนี้
อ๋อ เวลาขับก็ให้เขามองตรงค่ะ
อ๋อ
ไม่ให้วอกแวก
ให้เขามองตรงอย่างเดียวเลย นี่จะเป็นรอบหมู่บ้านนะครับ
อันนี้หลังวัด
อ๋อนี่หลังวัดใช่ไหม อ๋อ นี่ก็จะเป็นสถานที่หลังวัด
แต่เราไม่ไป
อ๋อปกติถ้ารอบวัดก็แค่นี้
อ้อมค่ะอ้อมไปทะลุไปหน้าเมื่อกี้นี้เลย
อ๋ออ้อมวัดอันนี้อ้อมหมู่บ้าน
ไม่เข้านั้น
อันนี้ต้องใส่เขาเรียกอะไรนะ เกือกเหล็กบอก
ค่ะต้องใส่ค่ะ
อ๋อ
เกือกม้า
เกือกม้าเขาเรียกเกือกม้า
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ก็เจ็บ
ค่ะ
เจ็บเท้า
จ้างเขามาตี
จ้างเขาตีด้วยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งเกือกทั้งเกือกทั้งค่าตีก็เป็นพันอ่ะ
โอ้โห
เกือบพันอ่ะ
อันนี้มีเบรกด้วยไหมครับ
ก็อยู่ที่เราเบรก
อ๋อ ม้าเบรกก็คือหยุด
เกือกม้าเก่าก็มีขายนะคะถ้าใครสนใจ
อืม
เขาเอาไปทำนั่น เป็นสิริมงคล
ใช่ใช่ คือเท่ดีนะ นี่ก็จะเป็นชุดของม้า วิ่ง รอบหมู่บ้าน นิ่มนะ นิ่มดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าเขามีแหนบ
ค่ะ
เออเขาวิ่งนิ่งดีนะ ความเร็วก็อยู่ประมาณ20ได้
เราจะวิ่งไวก็ได้วิ่งช้าก็ได้มันอยู่ที่เราบังคับ จะให้เขาไปไวเราก็ตีเขา
อ๋อ ถ้าไปเร็วเร็วกว่านี้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เร่งเขาไปได้ ไปปีเตอร์ เอ้ย เนี่ย
เออแต่เราไม่ต้องตีเขานะ
ถ้าเรา ไม่ตีเนี่ย
เราตีร่มข้างบนใช่
ตีอย่างอื่นแทน
เขาจะรู้
อ่า สะกิดให้เขาไป
แต่เราไม่ตีตัวเขา
ไม่ตี
อื
เป็นบางคนค่ะบางคนก็ตี
ม เออเขาเท่ speed ไปได้เลยอ่ะปื๊ด นี่ครับดูป้าจะลอง speed ดูนะครับทางตรงครับ เฮ้ยก็เร็วอยู่นะ โอ้
เร็วกว่านี้ก็ได้
ยอดครับ
จะเอาเร็วกว่านี้อีกก็ได้
เร็วกว่านี้ก็ได้ วู้ ได้ลองทดสอบดูทางโล่งๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเลี้ยว เดี๋ยวเบรกไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวเบรกไม่ทันเออจะเลี้ยวแล้ว เฮ้ย
ตัวนี้ยิ่งไม่ยอมใครด้วย
ใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติว่า คันข้างหลัง
อ่า
เขาจะแซงมาตัวนี้มันไม่ยอมให้แซง
อ่า
เขาจะเป็นผู้นำ
ไม่ยอม ไม่ยอมให้แซงอีก
ไม่ยอม
โอ้โห
เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเราไม่มีแรงดึงมัน
อือหือ ใช่
ไม่ยอมใคร
มันไม่ใช่เบรกเหมือนเบรกรถเด้ เออ ถึงแยกเขาก็จะชะลอของเขาเอง
ทำจนรู้อะค่ะ
นั่น ยังไม่ได้ดึงเลี้ยวเลยอ่ะ
ค่ะ
ไปแล้วครับบัดนี้ เรื่อยๆ นี่ครับ เราถึงที่เป็นที่เรียบร้อยครับ ขับมาครับ FC ใครสนใจหรือว่าแวะผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้นะครับ นี่ครับ นั่งรถม้าเที่ยว หรือว่าไปนั่งในเมืองก็ได้ก็มีนะครับ ในเมือง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ